ในอีกหนึ่งบทวิเคราะห์การเมืองนะครับได้นำเอาความคิดเห็นของนักวิชาการกลุ่มหนึ่งนะครับนำมาวิเคราะห์เอาไว้ในตรงนี้นะครับโดยได้พูดถึงนักวิชาการที่มีความกังวลถึงการประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลว่าต้องเน้นการใช้อำนาจที่อยู่บนหลักการเคารพสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นหลุมพรางตามความต้องการของฝ่ายตรงข้ามติดตามได้ในคอลัมน์อัปเดตครับ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน เรื่องหลุมพรางรุนแรง รัฐบาลได้ประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมเป็นเวลา 60 วัน บังคับใช้ในพื้นที่ซึ่งประกาศใช้พรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรอยู่แล้ว ได้แก่ กรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสมุทรปราการเฉพาะอำเภอบางพลี และจังหวัดปทุมธานีเฉพาะอำเภอลาดหลุมแก้วโดยจัดตั้งสรส.หรือศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อควบคุมสถานการณ์มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นผู้อำนวยการศูนย์ การใช้พรก.ดังกล่าวทำให้เกิดความวิตกว่าอาจจะตามมาด้วยความรุนแรง อาทิ การสลายผู้ชุมนุมด้วยความรุนแรง หรือการปิดสื่อเหมือนในปี 2553 รัฐบาลได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่มีนโยบายสลายม็อบจะยึดหลักสากลไม่ใช้กำลังและอาวุธในการสลายกลุ่มผู้ชุมนุมจะไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนปี 2553 โดยจะใช้กำลังตำรวจเป็นหลักเหมือนเดิมและจะไม่มีการปิดสื่อแต่จะไปทำความเข้าใจว่าการนำเสนอในบางเรื่องเป็นการใส่ร้ายป้ายสี นักวิชาการได้ออกมาคัดค้านการใช้กฎหมายดังกล่าวรวมถึงกลุ่มสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยหรือสปป.ได้ออกแถลงการไม่เห็นด้วยโดยชี้ว่าการเพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่รัฐสุ่มเสี่ยงกับการใช้อำนาจเกินกว่าเหตุและเมื่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน แม้สปป.ตระหนักว่ารัฐบาลจำเป็นต้องฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยและปกป้องสิทธิของผู้เลือกตั้งจากการคุกคามของผู้ชุมนุมสปป.ขอย้ำเตือนว่าการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐภายใต้พรก.ฉุกเฉินจะต้องอยู่บนหลักการเคารพในสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนเหมาะสมกับเหตุหลีกเลี่ยงการปราบปรามที่จะส่งผลให้เกิดการสูญเสียชีวิตของประชาชนอย่างสุดความสามารถ ความห่วงใยของหลายๆฝ่ายรวมถึงนักวิชาการจึงเป็นสิ่งที่สรส.และรัฐบาลละเลยเพิกเฉยไม่ได้เหตุการณ์ระเบิดที่บรรทัดทองและอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิชี้ว่าสถานการณ์ขณะนี้เต็มไปด้วยความอ่อนไหว แม้รัฐบาลยืนยันไม่ใช้ความรุนแรง แต่มีผู้จ้องฉวยโอกาสยั่วยุ พร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ฝ่ายของตนเองได้เปรียบทางการเมือง การใช้พรกฉุกเฉินจึงต้องเป็นไปในทิศทางที่ไม่ทำให้เกิดความรุนแรงและความสูญเสีย และนำเอาความสงบสุขกลับคืนมาสู่สังคม โดยไม่ต้องมีการสูญเสียเลือดเนื้อและชีวิตของประชาชนอีก